สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้แนวทางหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอผลไปก่อนนะครับเนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบว่าไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลข ที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลสลากไม่ใช่สิผลหวยฮานอยย้อนหลังนะครับ ผมวิเคราะห์จากฮานอยปกตินะครับเนาะแต่ก็สามารถไปเปรียบเทียบกับ ทั้งสามนอยได้เลยนะครับ ปกติ วี พี แล้วก็พิเศษนะครับ ก็ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดานะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ผลเมื่อวานนะครับ ปกตินี่ สี่ตัวนะครับแปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สามตัวก็เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสองตัวล่างก็ หนึ่ง หกนะครับส่วน วี ไอ พี ครับสี่ตัวก็สอง หก หนึ่ง หนึ่ง โหหนึ่ง หนึ่ง สองน้อยเลยนะครับแล้วก็สอง ศูนย์ ล่างนะครับนะส่วนพิเศษนะครับเก้า สาม เก้า ศูนย์นะครับสามตัวก็สาม เก้า ศูนย์ส่วนข้างล่างก็ สาม สองนะครับ ผลงานเมื่อวานนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับเข้าหมดเลยนะ อ่าเลข เลขห้าตัวนี่ติดเด่นหมดเลยนะครับทั้งสามนอยเลย อย่างที่บอกหนึ่ง หนึ่งนี่มาทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะครับ เนาะ ส่วนที่พิเศษสุดก็คือฮานอยพิเศษนะครับ สาม เก้า ศูนย์ สามตัวบนเลยนะครับแล้วก็สองตัวล่างด้วยสาม สองนะครับ สองตัวบนด้วยนะครับนะนี่นะครับเก้า ศูนย์ อ่าสาม สอง อ่าแล้วก็ สาม เก้า ศูนย์เนาะอย่างที่ผมแนะนำไว้เนาะหกกับนี่ไม่เยอะนะครับ ถ้าโดนมาก็ ใสๆเลยนะครับผม โอเคหลังจากขี้โม้ผลงานเมื่อวานจบนะครับ วันนี้ก็ นี่คือเลขที่ได้มาก็ได้มาจากตรงนี้นะครับ หลักพัน ของผลหวยฮานอย ปกตินะครับก็คือเลขแปด มาเอานำมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็นับเพิ่มอีกสี่ครั้งครั้งละแต้มนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับถ้าเป็นเลขสองหลักก็ตัดหลักสิบออก เอาเฉพาะหลักหน่วยเนาะก็เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ตัวที่จะจับเด่นก็ อ่ะ มาเลยนะครับ ยกมาเลย จับเด่นคือแปดกับสองนะครับ ลายมือไม่สวยก็ต้องไม่เป็นไรนะครับเอาที่เนื้อหาแล้วกันนะ จับเด่นแปดกับสองส่วน สองตัวนะครับ สองตัวเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ ยกตัว ตรงเป็นสีน้ำเงินสิกิติ เด่นมาเลยครับแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองต้องเตือนไว้ก่อนนะครับมันมีเข้ามีหลุดบางงวดก็ตรงนะครับบางงวดก็ไม่ตรงนะครับถ้ามันติดต่อกันหลายๆงวดนี่ก็ต้อง ต้องเว้นระยะบ้างนะครับ <laughs> นี่มันเข้ามากี่วันแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้นับผลงานด้วยนะผมสรุปผลงานวันต่อวันแล้วผมก็ไม่ได้ย้อนไปดูวันที่สองวันที่สามย้อนหลังไปเนาะเอาแค่วันที่สองพอนะครับ อย่างเมื่อวานก็ดูแค่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาวันนี้ก็ดูแค่วันที่ยี่สิบสองนะครับ ผมไม่ได้ ย้อนไปดูผลงานตัวเองอะไรมากมายนะครับ ก็ถ้าสมาชิกเห็นว่ามันเข้าติดต่อกันสัก สองสาม วันติดต่อก็ วันที่สี่ก็เบาๆก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าสถิติที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่ามันมีเข้าแล้วมันมีหลุดนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง นะครับตามนี้ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวแล้วจริงๆแล้วนี่นะ เลข เลขห้าตัววินเป็นเลขชุดสามตัวเนี่ยมันได้สิบชุดเองนะครับไม่เยอะนะ สิบชุด แปด แปด สองนะครับอันนี้ผมจะทำเลขหามเลขเบิ้ลด้วยเนาะ เก้า แปด สองก็เอาแปดกับสองเป็นตัวหลักแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด สองแล้วก็สอง แปด สองเนาะ นะครับห้าชุด อีกเจ็ดชุดผมจะวิน ที่เหลือเนาะ ก็คือเลขรวมกันกับ ไม่เอาชุดหามเนาะไม่เอาชุดหามชุดเบิ้ลเนาะ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด สองแล้วก็หนึ่ง แปด สองนะครับสามชุดก็อีกแปดชุดที่เหลือเออเจ็ดชุดที่เหลือนะครับ ก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่งนะครับเนาะ แปด เก้า สองมีแล้วเนาะนี่แปด เก้า สองนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง อีกสามชุดเนาะ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็สองแปดเก้ามีแล้วนะครับสองเก้าหนึ่งมียัง ยังไม่มีสองเก้าหนึ่งนะครับ เอาเป็นหนึ่ง เก้าสองนะครับเนาะ หนึ่งสองแปดก็มีแล้วนี่เนาะหนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้านะครับตามนี้ทั้งหมดสิบชุดนะครับอันนี้ผม ผมไม่นับชุดหามนะชุดหามชุดเบิ้ลนะครับก็จะได้สิบชุด ที่ผมวินเพิ่มเติม นะครับเผื่อมันจะออกเบิ้ลออกหามเนาะ อันนี้เบิ้ลหน้านะครับเบิ้ลหน้าสองตัวอันนี้ก็หามร้อยกับหลักหน่วยนะครับ ก็ปกติแล้วผมไม่นิยมเลขเบิ้ลเลขหาม เลขตองเท่าไหร่เพราะว่ามันโอกาสที่มันจะออกมันก็มีเนี่ยครับแต่มันน้อยเนาะ อีกแนวทางหนึ่งนะครับเลขห้าตัวนี่ ถ้านำไปวินเป็นเลขชุดสองตัวทั้งหมดก็ได้ยี่สิบห้าชุดเนาะ ที่ผมแบ่งปันเนี่ยมีสิบชุดจากตัวตัวเด่นเนาะนะครับ อีกสิบห้าชุดก็ให้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องนำไปวินเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเผื่อไม่ใช่เผื่อหรอกบางครั้งนะครับหลายๆครั้งที่ เลขที่จับเด่นนะครับไม่กลายเป็นตัวเด่นนะตัวที่อยู่ไม่ได้เด่นเนี่ยอย่างสามตัวที่เหลือเนี่ยนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยกลายเป็นตัวเด่นซะงั้นก็มีนะครับ เนาะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับเนาะก็จับตาดูความถี่ในการเข้าการหลุดแล้วกันนะครับ เพราะผม ก็มีบางวันที่ผมไม่ลงคลิปนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะลงคลิปนะครับเนาะ ก็จับตาดูความถี่นะครับวันไหนที่มันเข้าวันไหนที่มันหลุด อย่างที่ผมบอกไว้เนาะถ้ามันเข้าเกินติดต่อกันสักสามวันนะครับ วันที่สี่ก็เบาๆสักหน่อยหรือไม่ก็เว้นระยะไว้บวช <laughs> บวชสักหนึ่งวันนะครับเนาะ นะครับวันที่ห้าค่อยมาตามต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ หรือถ้ามันสลับเข้าสลับออกนะครับสลับหลุดสลับเข้านะครับนะ ก็ทุกวันอย่างเงี้ยก็สามารถตามได้ทุกวันใน ในราคาที่ ที่เท่าเดิมอะเนาะอย่าไปลงทุนเกินกว่าที่เคยลงทุนนะครับเนาะ วิธีการนำไปใช้งานแบบ ปลอดภัยนะครับ ไม่ไม่ต้องโลภครับมันมีให้เราได้ทายผลทุกวันนะครับ เพราะผมเคยโลภแล้ว <laughs> ไม่เป็นผลดีนะครับไม่เป็นผลดีโอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ